สวัสดีครับผมบ่าวภูไทไปกินไปเที่ยวนะครับผม วันนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปหาบอนนาครับพี่น้องไปหาบอนด่างกันนะครับผมเนาะ บอนตามห้วยตามริม ริมท่านี่พี่น้องนี่ตรงนี้นะครับผมนะ นี่นะครับผมเราจะไปหาบอน ตามห้วยนะพี่น้อง โอเคผมเดี๋ยวตามกันมาครับผม มาครับผมเราไปหาบอนด่างกันครับ เราจะไปย่างหาตามห้วยนะพี่น้องเนาะมันจะเป็นห้วยเก่าอยู่ข้างหน้า มันจะเป็นนะพี่น้องนี่ครับผม มันจะเป็นป้าบอนนานะพี่น้องเนาะไป เราลงไปเบิ่งกันครับผมว่ามัน สิมีป้าบ่อนคือเพิ่นเคยหาอยู่วะนะเห็นว่าเพิ่นไปหาอยู่ตามป้าพี่น้อง โดยพรบ่อนด่างพี่น้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง ด่างบ่ล่ะ อันนี้ก็อาจ อาจจะเป็นโรคด้วยพี่น้องนี่นะ เบิ่งการพี่น้องการแดงบ่ล่ะ บ่เนาะพี่น้อง อันนี้อาจจะเป็นโรคด้วยพี่น้องด้วยนี่ หลายอยู่แล้วพุ่นนะฮอตปุ๊บพี่น้อง ไปตามมาตามมา เป็นโรคมันเลยพี่น้อง อันนี้ก็บอลเป็นโรคครับผม อืมอันนี้ก็สวยเนาะ อืม อืมปลาบอนปลาบอน พี่น้อง ไปเราลงไปเบิ่งบอลกันครับพี่น้องว่าสิมีบอล ด่างแบบและไอเทมพี่น้องอู้อันนี้ มันน้อยก็งามเด้ อาจจะเป็นโรคพี่น้องเนาะนี่ ไปหาย่างเบิ่งก่อน ทางผลนะจ๊ะ เออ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  บ่มีเนาะพี่น้องนะพี่ อันนี้ทาเบิ้งพี่น้องนี่ สวยเด้นี่ มันตัวนี้ บ่ค่อยมีพี่น้อง ป้าเดี๋ยวเราไปหาย่าง เลาะไปทางพี่ นะครับเนาะ หาย่างเลาะเบิ้งพี่น้องว่ามัน มีบ่นะบ่อนด่างของมันพี่น้อง ถือว่ามีดเล็บนึงพี่น้อง อืมบ่มีเพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำแดงพี่น้อง บ่อนมันเลยเกิดการเป็นโรคขึ้นมา ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิมีอะไรไอเทมบ่นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโลกพี่น้องโลกดำบ่บอนดำมันเป็นด่างดำไหมอันนี้ สวยเลยเนาะ อาจจะเป็นโลกครับผมอันนี้ เห็นเพิ่น ไปถ่ายถ่ายคลิปหาบอนตามป่าพี่น้องโอ้คนเบิ่งดีดี นี่เฮาถ้าเบิ่งดูเฮามันจะมี บอนคือเพิ่นอยู่บ่นะเพิ่นไปหาตามป่าพี่น้อง หาซ่องๆเบิ่งได้พี่น้องเห็นบ่ โอ้อันนี้ งามเลย เป็นโลกพี่น้อง โอ้เจ็บไปเจ็บไป ไปหาหมดละ นี่อันนี้ไหม เป็นโรคเหรอ ด่างมาเนี่ย โอ้ หมดแล้วพี่น้องบ่ค่อยมีเท่าที่นะ สงสัยบ่มีพี่น้อง แต่มีบอนนึงพี่น้องเฮาสิลองไปเบิ่งนะผมว่าสิมีบอนด่าง คือเพิ่นบ่นะเดี๋ยวเฮา เดี๋ยวเฮาย่างไปเลาะเบิ่งน้ำพุนะพี่น้องเนาะ ว่าสิมี ปลาบอนคือเพิ่นอยู่บ่นะ แต่ย่างๆเบิ่งบ่ได้บ่มีนะพี่น้อง เป็นตาบ่มีพี่น้อง โอ้ ไปย่างกลับพี่น้องเดี๋ยวเราไปหาเบิ่งอีบอนนึง ว่ามันสิมีบอนด่างอยู่บ่นะ คลิปนี้เป็นคลิปตามหาบอนนะพี่น้องว่าสิมีบอนด่างให้เฮาบ่เนาะเฮาสิไปสะสม นะครับผม เฮ้ย เฮ้ยพี่น้อง บอนด่างมันบ่วะ บอนนาด่างเหลืองพี่น้อง โอ้ แม่นเด้อ เห็นบ่นี่ โอ้นี่พี่น้อง กันแดง บอนนาด่างเหลือง นั่นบ่พี่น้อง พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง บอนนาด่างเหลืองครับผม นั่นเลยนี่กาโหกามันแดงครับผมนี่ เห็นไหมครับนี่ นี่เนาะเนาะ กามันลายด่างพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ มันมันมันพี่น้อง ในบอนด่างพี่น้องนี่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  บอนด่างเหลืองบอนด่างเหลืองพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวเราทำการขุดกันพี่น้อง เราไม่ได้เตรียมอย่างมาพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้องมาขุด บอนนำกันพี่น้องนี่ โอ้อะไรวะ อืม หัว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  งามบ่พี่น้องนี่ บอนด่าง โอ้มันเนาะ จักด่างบ่ด่างเขาเอาไปก่อนได้พี่น้อง โอ้หักไม่ใส่ละ อืม นี่พี่น้องเห็นประกาศมันนี่ นี่ กันแดง พี่น้องเอาไปเมื่อนี้ละ เพื่อมันอันนี้พี่น้องเราไม่ได้เอาอย่างมาเลย เดี๋ยวขออนุญาตตัด เอาบอลก็ได้ครับผม นี่พี่น้องได้แล้วพี่น้องนี่บอนด่างพี่น้อง นี่ด่างเหลืองครับ ปะปะปะ โอ้หมานหมานหมานพี่น้อง ครับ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  โอ้มีต้นเดียวอีหลีพี่น้อง ถุงรั่วถุงรั่ว อ๋อหมานหมานพี่น้อง โอ้หมาน เดี๋ยวเดี๋ยวขอวางก่อน นี่พี่น้อง บอนด่างเด้อนี่ แม่นบ่ ว่าตื่นเต้นแต่ว่า โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหา เบอร์อีบอลนึงครับพี่น้องว่าสิมีอีบอลนะโอเคนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ปลาบอลนะครับผมเนาะนี่ พี่น้อง นะพี่น้องปลาบอลนะครับผมปะเดี๋ยวเราย่างลงไป เอาเบิ่งครับผมว่า มันสิมีอีบอลนะพี่น้อง โอ้ทางลงลาดชันนะพี่น้อง โอ้ ทางอันตรายเลย โอ้ โอ้ นี่ เรามาหาทางพีลองเบิ้งพี่น้องว่ามันจะมี บ่นะ โอ้ โอเคแล้วผมเราได้บอนด่างสองต้นนะผมเนาะ กับต้นนะผมนะนะ ต้นนั้นนะครับผมเห็นบ่นะบอนด่างต้นใหญ่พี่น้อง แต่เราเอาไปบ่ได้นะพี่น้องที่ไหนนอนี่ ถ้าโอเคเดี๋ยวเราย่างย่างเบิ้งอีก สักรอบหนึ่งครับผมว่ามันจะมี มีอีกบ่นะพี่น้อง โอ้เยอะเลยพี่น้อง โอ้โหมีแต่บอลทั้งหมดเลย โอ้นี่นะพี่น้อง โอเคแล้วผมเฮากับได้บอนด่างอยู่สองตัวนะครับผมเดี๋ยวเฮาไปสรุปที่ทุ่งนากันนะครับผมว่ามันด่างแบบใดนะครับผมเนาะโอเคนะครับ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้พี่น้อง สรุปเอาไปต้นเดียวนะครับผมเนาะ ที่ตัวนึงเดี๋ยวเฮาเมื่อหลังวันหลังนะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเอานะครับผม นี่สุดแล้วแล้วต้นหนึ่งนะครับผม บอนด่าง โอเคผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าวภูไท พากินพาเที่ยวนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ที่เราจะพามาเอาเมื่อหลังนะพี่น้อง เพราะตัวมันใหญ่แห้งพี่น้องเนาะต้องเอาเสียมมาขุดนะครับผมโอเคครับ